ครับผมสวัสดีครับแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุทุกคน วันนี้ก็อยู่ตลาด บ้านหยังก็ครับเนี่ย
น้องแกร้อยเอ็ด
ตลาดหนองแกร้อยเอ็ด
แม่น
เขาเจ้าเอิญตลาดชมพูบุตรแม่นบ่
แม่น
ครับผมตลาดชมพูบุตรนะครับเนาะมาเบิ่งงัวแม่ลูกครับผมหลายปานใดครับแม่ลูกนี่
ห้องแสนเดียว
ห้องแสนเดียว เป็นอยากแสนหนึ่งนะครับเนาะ
แต่ว่าต่อก็ได้คือเขาละ
ต่อได้คือเก่า เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับเนาะ
ลูกแม่
คือสิลูกแรก
ท้อง7 เดือนแล้ว
ท้อง7 เดือน
7 เดือนแล้ว
ซื้อสองได้สาม
ตรวจแล้ว
ซื้อสองได้สามแล้วนะครับเนาะ
แม่น
เพิ่นประกันให้นะครับเนาะ
ประกัน
ซื้อสองได้สาม งัวเงาหางใหญ่ๆครับผมคุณนะครับใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาเลยครับเงาหางใหญ่เป็นใหญ่นะครับงัวแม่ลูกชุดนี่ เนื้อกินเนื้อใส่เลยครับเงาหาง งัวอยู่ในตลาดนี่มีแม่นี่แม่เดียวนะครับที่ว่าเงาหางใหญ่ๆเนาะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นประกันท้องนะครับเนาะ
ประกันท้อง
เพิ่นเปิดไว้แสนหนึ่ง
นี่ลูก แม่มันกับนี่ท้องแล้ว
ซื้อสองได้สามนะครับเนี่ย เอาเบอร์มาในห้อย
093
093
262
262
9396
9396
ครับ
เนาะขึ้นมาเกี่ยวได้งัวหนาหนา ย่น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 ก็โทรหาเพิ่นนะครับเนาะ
ครับครับครับ
แดงแดงเข้มเข้มนะครับเนาะ
ครับ
FC ของหัวใจออกคือที่ถึกตาถึกใจ
ครับ
หลายๆคนนี่นะครับเนาะ
ขายแต่แม่ก็ขายขายแต่ลูกก็ขาย
แยกได้นะครับเนาะ
แยกมัด
ครับผม
ครับ
เรื่องลิ้นคอลิ้นทองหนังคอหนังทองเนี่ยบ่ต้องห่วงครับผม หนาเป็นหนาย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อน พอพันตัวใดเหรอครับ
พอพัน K31
SK31 นะครับเนาะ
แม่น
KF31 ครับผม
ครับ KF31
KF31 นะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ เป็นมากอยากได้จังทักมาโทรมาหาเพิ่นนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ก็ นี่ก็ยอดก็ ในท้ายทำมาหลายครับแล้วนะครับเนาะ แต่ที่เข้าโตกลับบ้านนะครับบ้านโอ้ ทางก็ได้ นี่แต่ก้อนหินครับสะดุดก้อนหิน อ่ะ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ